สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดบริษัทนี้ไม่ธรรมดาโจ้เพื่อไทยก่อติดทัพเรือซื้อโดรนอิสราเอลชี้มีข่าวตกบ่อยที่พรรคเพื่อไทยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยสสมหาสารคามแถลงถึงกรณีความไม่โปร่งใสในการจัดซื้ออากาศยานไร้คนขับ UAV รุ่น Hermes 900 จากประเทศอิสราเอลจำนวน 3 ลำของกองทัพเรือว่าจากการตรวจสอบพบว่ากองทัพเรือจัดซื้อโดรนดังกล่าวจากบริษัท Elbit System ของประเทศอิสราเอล โดยโดรนรุ่นดังกล่าวนั้นเคยมีข่าวตกที่ประเทศอิสราเอลและสวิตเซอร์แลนด์ แต่กองทัพเรือไทยกลับซื้อมาใช้ทั้งที่ไม่มีกองทัพเรือประเทศใดใช้โดรนรุ่นนี้ แม้กองทัพเรือจะอ้างว่ามีกองทัพเรือประเทศ ชิลีใช้รุ่นนี้ ผมอยากถามว่ากองทัพเรือชิลีได้รับการยอมรับในสากลหรือไม่และเท่าที่ตรวจสอบกองทัพเรือชิลีนั้นก็ไม่ได้ซื้อเองแต่ยืมจากกองทัพอากาศชิลีมาใช้ นายยุทธพงศ์กล่าวต่ออีกว่าจากการตรวจสอบพบว่าตัวแทนจำหน่ายของประเทศอิสราเอลในประเทศไทยก็คือบริษัทจันเกษมอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดทำธุรกิจยางรถยนต์ผลประกอบการปี 2563 มีรายได้ 1,495 ล้านบาทมีกำไร 133 ล้านบาทแต่กลับได้รับเลือกให้มาค้าขายโครงการที่มีมูลค่าถึง 4,100 ล้านบาท บริษัทนี้ไม่ธรรมดา นอกจากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอากาศยานไร้คนขับแล้วก่อนหน้านี้ยังเคยขายยาน เกราะจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก VN 160 จำนวน 3 คันวงเงิน 398 ล้านบาทจากประเทศจีนให้กองทัพเรือ และขายรถถัง VT4 ของประเทศจีนที่ไทยเป็นลูกค้ารายเดียวในโลกให้กับกองทัพบกในสมัยที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยและเช่นนี้น่ะจะไม่ให้สงสัยว่ามีความเชื่อมโยงกันได้อย่างไรนายยุทธพงศ์ระบุ ความคืบหน้าล่าสุดสสจังหวัดเชียงใหม่ตอกประยุทธ์เพราะประชาชนไม่อยากให้ลูกเกิดมาในยุคผู้นำไร้วิสัยทัศน์ 26 มีนาคม ทัศนี บูรณุปกรณ์ สสจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยเขียนข้อความผ่านทาง Facebook กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกล่าวช่วงหนึ่งระหว่างแถลงข่าวเป็นห่วงสถานการณ์ประชากรในประเทศไทยเพราะอัตราการมีลูกของคนไทยน้อยลงซึ่งจะมีผลต่อโครงสร้างประชากรในอนาคต ทัศนีระบุว่า ประชาชนไม่อยากให้ลูกเกิดมาในยุคผู้นำไร้วิสัยทัศน์ เกิดมาลำบาก ไร้สวัสดิการแบบนี้ ก่อนโทษประชาชน ประยุทธควรจะส่องกระจกดูตัวเองว่าบริหารประเทศอย่างไร ให้คนไทยอยากมีลูกน้อยลง ก่อนหน้านี้อัตราการเกิดของคนไทยในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นสูงขึ้น แต่พอเกิดการรัฐประหารพ.ศ. 2557 อัตราการเกิดของคนไทยกลับลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง คงไม่มีใครอยากให้ลูกเกิดมาในบ้านเมืองที่ถูกบริหารโดยคนกลุ่มนี้ไร้อนาคต ไร้วิสัยทัศน์ และไร้น้ำยาในการบริหารประเทศ หยุดโทษประชาชนและหันมามองผลงานของตัวเองบ้างเถอะค่ะ สส.จังหวัดเชียงใหม่ระบุ ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุชี้ แก้กฎหมายลูกไม่ทันก็ใช้ร่างที่มี เชื่อเซียนการเมืองอ่านเกมออกใช้บัตร2ใบจะนำไปสู่อะไร นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีข้อกังวลในเรื่องของการพิจารณาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สส.และพรบ.พรรคการเมืองจะเสร็จตามกำหนดการหรือไม่ การดำเนินการมีระยะเวลา 180 วัน ซึ่งนานพอที่จะทำให้ทัน หากไม่ทันก็ใช้ร่างที่มี แต่ถ้าไม่อยากใช้กฎหมายนี้น่ะ ก็ต้องดำเนินการแก้ไขให้ทันตามกรอบเวลาฉะนั้น ไม่มีคำว่าไม่ทัน ส่วนจะแก้ออกมาอย่างไร ขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการวิสามัญจะพิจารณา รัฐบาลไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลย และย้ำว่าถ้าไม่ทันก็ต้องเอากฎหมายตัวนี้มาใช้ นายวิษณุเครืองามกล่าวว่า แต่ว่าจะอันตรายก็คือ ถ้าทำไม่ทันแล้ว เกิดจะต้องใช้กฎหมายลูกอันเดิมมาใช้ โดยที่ยังแก้ไม่เสร็จ เช่น เกิดยุบสภาจะใช้ร่างนี้ก็ไม่ได้ แต่อาจจะต้องใช้ร่างนี้ ไม่อย่างนั้นน่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้ง จะเอากฎหมายอะไรมาใช้เป็นต้น เมื่อถามว่ามีอะไรที่น่าห่วงหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า คิดว่าไม่มีอะไรน่าห่วง ผู้สื่อข่าวถามว่า กติกาเลือกตั้งใหม่ที่จะออกมาสามารถทำให้เกิดคะแนนแลนสไลด์เหมือนที่บางพรรคการเมืองประกาศได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าก็อาจจะเกิดขึ้นได้ และถ้าใครคิดว่าจะมีอันตรายตรงจุดไหน ก็ช่วยมีสติปัญญาแก้ไป การแก้กฎหมายลูกต้องรู้ตั้งแต่ตอนแก้ไขรัฐธรรมนูญใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบ มีสส400คนและบัญชีรายชื่อ100คน แล้วว่าจะเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น เพราะ แต่ละคนน่ะเป็นเซียนทางการเมือง ทำไมจะอ่านเกมไม่ออกเขา จึงตั้งใจจะออกมาให้ออกมาเป็นอย่างนี้ นายวิษณุกล่าวว่าเห็นได้จากการก่อนหน้านี้ว่าพรรคการเมืองนั้นพรรคการเมืองนี้เขาอยากได้แบบนั้นแบบนี้แต่อีกพรรคหนึ่ง ต้องการอีกอย่างเพราะเขารู้ว่าสุดท้ายจะนำไปสู่อะไรและ ในที่สุด พรรคไหนจะชนะก็ออกมาเป็นแบบนี้คือบัตรเลือกตั้ง2ใบ เมื่อมาถึงจุดนี้ก็ต้องเดินไปแบบนี้ไม่มีทางที่จะหวนกลับไปใช้บัตรใบเดียว นอกจากแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ ความคืบหน้าล่าสุดสมชัยชี้กทม.อย่าเลือกปฏิบัติป้ายพลังประชารัฐ ยกเพื่อไทยติดป้ายก่อนเคยโดนปรับป้ายละ 5,000 บาทนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เขียนข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความคิดเห็นระบุว่ายุทธการยึดเสาไฟฟ้าผู้สื่อข่าวช่อง 3 ถามมาว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ตอบดังนี้เชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ 1. ไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้งเพราะยังไม่มีการประกาศกกต.เกี่ยวกับการเลือกตั้งออกมา 2. อาจผิดกฎหมายอื่นเช่นพรบความสะอาดพรบจราจรการใช้ทรัพย์สินของการไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตและอื่นๆ เป็นหน้าที่ของผู้รักษากฎหมายดังกล่าวต้องดำเนินคดีเอง 3. เมื่อมีประกาศกกต.เกี่ยวกับการเลือกตั้งออกมาต้องปฏิบัติตามประกาศคำสั่งของกกต.ทันทีเช่นขนาดป้ายจำนวนป้ายสถานที่ติดป้าย หากมีป้ายที่ผิดอยู่ในขณะที่กกต.ออกประกาศเป็นเหตุให้สามารถร้องทำผิดกฎหมายเลือกตั้งทันทีครับ นาทีเดียวก็ผิดอยากติดก่อนก็ติดครับต่อมาคุณสมชัยโพสต์ข้อความระบุว่าเรื่องผู้สมัครสก.รีบจองเสาไฟฟ้ามีอุทาหรณ์ในอดีต ตอนเลือกตั้ง 24 มีนาคม 2562 มีผู้สมัครหญิงยศร้อยโทสังกัดพรรคเพื่อไทยติดป้ายหาเสียงก่อนประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งจำนวน 250 ป้ายในพื้นที่เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานครโดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ากรุงเทพ สั่งให้เทศกิจเก็บป้ายเรียบแถมปรับอีกป้ายละ 5,000 บาทเป็นข่าวที่พอจำกันได้ช่วงนั้นโดยถือว่าผิดพรบรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพ.ศ. 2535 ขณะนี้มีป้ายของผู้สมัครสก.ของบางพรรคปรากฏตามข่าว กรุงเทพมหานครอย่าเลือกปฏิบัติ ฟ้อง 157 ฐานะ เจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เป็นการกระทำโดยมิชอบได้ครับ